สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ สถานที่เขาจะเล่นมื้อนี้นะครับอยู่ที่ อ่าอบตท่าเพลิงนะครับอำเภอกำมะลาไสยอ่าจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเด้อเป็นงานบุญบั้งไฟครับพี่น้องครับเป็นงานบุญบั้งไฟ สถานที่ ต้องบอกว่าดีมากนะครับ ดีมากนะครับ ดีมากพี่น้องเมืองเราครับมื้อนี้สถานที่ดีอีหลีนะครับ แต่ว่าสัญญาไว้กับลูกๆว่า มื้อเช้านี้เฮ็ดงานหนักเดี๋ยวเขาแจก ทิปสอนครับผม พร้อมลุย มา ตามสัญญาครับตามสัญญา มาตามสัญญาครับผม อ่า ขอบคุณครับมาครับผมตามสัญญา ตามสัญญา สัญญาครับมื้อเช้านี้งานหนักครับมื้อเช้านี้งานหนักอีหลี งานหนักอีหลีนะครับอ่างานหนัก เพราะว่าสิบัตรบาท ทีนี้ประมาณ สี่ถึงสี่สิบถึงห้าสิบคน โอเคครับผม อันนี้คือแจกแล้วครับ อ่าโอเคครับมาลูกมารถไม่เอาใช่ไหม พระคือจะจีบสาวนะครับ อ่าโอเค นี่ครับ อ่าโอ้ คนนี้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดานะครับบ่ธรรมดานะครับ ผู้ใดบ่ทันได้มีแฟนติดต่อเราได้นะครับช่างจอย สดไหมครับ <laughs> อ่ะ คนนี้ครับบ่ธรรมดานะครับหมดใจเราบ่ธรรมดานะครับ รอเราเอาการแต่กี้เป็นแดนเซอร์แถวหน้า ลองยิ้มให้เพิ่นเบิ่งว่าดู
อ๋อแย่งรอยยิ้มเหรอครับ
ฮะเป็นหยังเป็นหยัง
<laughs> ยังไงครับ
<laughs> แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ลงครับเขียวหายไปสองสามที <laughs> โอเค อ่ะ คนนี้ก็บ่ธรรมดา ผมบอกผมบอกจริงแล้ว คนนี้ก็บ่ธรรมดาผู้สาวก็หลาย <laughs> ไปต้องมีต่อไปต้องมีต่อ นี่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 อ่ะ คนนี้ก็บ่ธรรมดา ผู้ใดต้องการมาไม้ไผ่อิหยังก็เอิ้นไม้หยังก็
ไผช่างหมดครับ
ไฟสามมนติดต่อเราได้นะครับ ตอนนี้กำลังงามนะครับ แล้วก็ผู้ใดบ่ทันได้มีผู้เบาติดต่อเราได้ นั่นบ่
นั่นครับ
โอเค
ถึงหน้าตาบ่รอแต่ใจรอได้ครับ
<laughs> อ่าตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย เอาละมา เอาไป โอเคครับไป อืมโอเคครับผมน้องใหม่ไฟแรงครับผมอ่า อ่าน้องใหม่ไฟแรงครับผมน้องใหม่ไฟแรงครับ อันนี้ไม่ใช่น้องใหม่ครับผม เอาลาได้ไหมลูก อ้าวไป ไปไปไป เอาเอาเดี๋ยววางตะกัน อ้าว เดี๋ยวไม่ได้ ละ โอเค เอา เอออันนี้กับท่านนี่มีผู้สาวกันในผู้ใดสนใจนี่ ติดต่อได้ชื่อยังชื่อยัง ปาล์มครับ ปาล์ม ปาล์มคำผุนละมิตรโสดตลอดได้ไหม เอาไปสิเอา โอ้ยเจ้าของร้านค้าก็เสียวน้องเขา
แผนกลงทุนนะครับ
ตอนนี้เจ้าของร้านค้าเจ้าของร้านค้าพอเดียวได้ไหมครับ อ่าเอาเนี่ย โอเคครับอ่า ทั้งพี่ครับมาทั้งพี่ทั้งทั้งพี่ไปเนี่ยทั้งพี่ทั้งพี่ มาได้ไหมลูก โอเคไปครับ
ไม่แดงบอกหรอกครับ
ฮะ
ไม่แดงเราบอก
พ่อแดงว่าเอาแก
งาน
พ่อแดงว่าเอาแต่ว่าไม่ผลเอาอยู่ เอาโอเคครับ
ผมบ่ได้แค่ดอกเพราะเขาใส่ก็ว่าละ
เอาเอาลงมา อันนี้ขอแนะนำนะครับผู้ใดที่ช่วงจากหกโมงแรงมาไก่แล้วบ่ได้เด้อผมบอกไว้ก่อน จุดไฟติดทันทีเลยครับผม แม่นป่ะครับผม <laughs> อ่ะไปได้สิอ้าวพอสั้น นี่ ต้องบอกเลยว่าอยู่บ้านที่ซื้อบ่ได้ขนาดเป็นโรคหัวใจเด้ออ่าอยากมาหาหมู
ยังสู้อยู่คือเก่า
ยังสู้อยู่เขาพอสั้นหัวใจเหล็ก
หัวใจเล็ก
อ่าหัวใจเหล็ก ครับอ้าวได้ยังครับ
ยังครับ
เอา
ขอบคุณมากครับ
เอาโอเค เอาไป เอาไป ครับผม โอเคเออกดหนวดหน้าตาร้อนเราเว้ย อ่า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  เดี๋ยวพี่ ขอบคุณลูกๆทุกคนที่ ช่วยเหลือกันนะครับกับคุณลังคนกับอะไรกับคิดว่า กติแจกเบิดทุกคนนั่นแหละครับแต่ว่าที่เหลือแต่บาทเท่านั้นแหละเงินหมื่นหนึ่งนั่น <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆมือแรงพอกันครับผมครับคำผลมิตรเต้ยโสตายครับผมผม จวด